ครับพอกันคือเก่าครับยามมื้อเช้าอากาศดีพี่น้อง วันนี้ลุงยงจะมายามมองพี่น้องมองยงใส่ไว้ตั้งเมื่อวานนี่พี่น้อง ลุงยงใส่ใส่ไว้ตั้งเมื่อวานนี่ก็เลยมื้อนี้จะ จะจะจะมายามยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องใส่ตะวันนี่น้ำขึ้นพี่น้องเห็นลุงยงเห็นปลาไหลลุงยงเลยมาใส่พี่น้องปลาไปเบิ่งพี่น้อง ลุงยงสิไปยามมองได้พี่น้องบัดนี้ ลุงยงใส่ไว้ตั้งเมื่อวานนี่ อากาศดีๆพี่น้อง ปลาพี่น้อง ถือกล่องน้ำพี่น้องเอ้ยพี่ปลาโอ้ คักๆพี่น้อง ปลาถือหลายอยู่ ได้สิปลดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยพี่ปลา ฟังรุดพี่น้อง ปลาหักกล้วย ปลาขาวพี่น้องปลาซิวอ้าวปลากระแยง ถือคักอยู่พี่น้อง ลุงย่องกูลุงย่องกับถือกล่องไว้น้ำพี่น้อง พี่น้อง ลุงย่องสิฝ้าวกูไว้พี่น้อง มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งพี่น้องเอ้ย การหาอยากหากินพี่น้อง นี่ละ วิถีชีวิตของอีสานพี่น้องเอ้ย ลุงย่อง หากินน้ำห้วยน้ำหนองน้ำ คลองไป แล้วมีปลาก็หากินพี่น้อง มันนี่เบิ้งอันมายามมองเบิ้งซะก่อนหวดนี่ เที่ยนาก็จังเบิ้งลุงย่องสิไปเฮ็ดคลิปแนวอื่นพี่น้อง ปลาพี่น้อง ปลาถือคักอยู่เด้ อ้าวหลุดกันนี่พี่น้องเลย ถือหลายอยู่สิพ่อได้กินอยู่ดอกพี่น้อง เอาไปเฮ็ดตากแห้งไว้ ทอดพี่น้องเฮ็ดปลาแดดเดียว ปลาน้อยๆนี่พี่น้องพี่ โอ้ถือคักอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นบ่เนาะปลารดก็มีพี่น้องเกี่ยวลูกอุ้มนี่อิ่มนี่พี่น้อง ถือคักอยู่สิพ่อได้ กินนี่ดอกพี่น้องเอ้ยพี่พูดนะโอ้พี่น้อง ลุงยงเลยมาถ่ายคลิปให้พี่พี่น้องเบื้องทางบ้านพี่น้องเอ้ยนี่ละ เบื้องการให้อยากให้กินของลุงยงเนาะพี่น้อง ไม่ได้ไปใส่น้ำเขาดอก กินที่น้ำบ้านน้ำซองนี่แหละพี่น้อง พี่พี่น้อง ถือคักอยู่ โอ้ ยังปรับกล่องไว้ก่อนพี่น้อง พี่น้องถือคักอยู่เด้ ปลดแล้วไงบ่เนาะพี่น้องเอ้ยบาน ยงสิปลดแล้วไงบ่พี่น้องโอ้ พันอิหยังเนาะ ดึงขึ้นมาเลยพี่น้อง อากาศดีๆยามมื้อเช้าพี่น้อง มากู่ม่องมายามม่อง โอ้พี่ เอาสุดแล้วตัวนี้พี่น้องเอา โอ้ ถึกหลายอยู่พี่น้อง นี่ยงตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย อู้พี่น้องเอ้ย ลุงยงจะได้ยังสีปลดแล้วเนาะพี่น้องโอ้สุดแล้วพี่น้องคุณ เอาลุงยงสิมันม่วงได้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ก็ ขอจบทำนี้พี่น้องคลิปหน้าติดตามเบิ่งของยงไว้เด้อพี่น้องเด้อ ช่อง YouTube นี่แหละพี่น้อง สวัสดีครับ